คำเตือน รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมครั้งหน้ากับช่องนวิทฟิตเปียครับ เอาวันนี้เราอยู่เกมพุจิ๋วแล้วกับทุน115 บาทครับ วันนี้เราจะมา ทุนต่ำๆนะมาดูกันฮะว่า จะสามารถทำกับเรากับเฮ้ยหลุด อะไรครับเนี่ย หลุดมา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  มาดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะทำกำไรเก็บพุจิ๋วไปได้เท่าไหร่ฮะ ก็สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งผ่านทำมานะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะวิทย์ด้วยนะฮะก็ เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้ฮะ กลุ่ม ลิงก์กลุ่มนะฮะนวิทย์ทิ้งลิงก์ไว้แล้วฮะใต้คลิปครับเข้ามาพูดคุยกันได้ฮะ ดอกนี้4 บาทครับ อุ้ยดอกนี้เจครับ โบเปลี่ยนสัญลักษณ์2ตัวครับตัว A เกือบมาโอ้ไม่มาอีกแล้ว ไม่ค่อยไหลเลยนะเป็นที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัว K ครับเลข10แถวแรก โบ โอ้ให้ตายเถอะโรบิน ตัว J ครับเอ้ยเลข10พูดผิดขออภัยมาไหลต่อไหลต่อ ตัว Q ครับเปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ มีไหลต่อไหม ตายเลย โบเข้าตรงนี้ครับเกือกมาหนมปังครับ8 บาทครับ เขย่าครับโอ้หลุดอีกแล้ว โอ้เป็นไรเนี่ยวันนี้ หลุดบ่อยครับ เต็มแผงครับ15 บาทครับตัว J เต็มแผงฮะเปลี่ยนเป็น Y แถว3ครับตัว Q รออยู่แล้ว โบเข้าไปฮะหนมปังตัว Q ครับมี Y แถว2ตัว A แก้วเบียร์ฮะ ไหลต่อ102 บาทครับโอ้ยรางวัลรวมอุ้ยมาอีก1 บาทครับอุ้ย scatter มา3ตัวฮะ ตุบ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  ตุบ โลมาแล้วครับผมอุ้ยเข้า free game ครับ free game รออยู่แล้วมีไหลต่อครับอีก4 บาทครับเงินรวม158 บาทแล้วนะ แจกอีกแล้วแจกอีกแล้วทำกำไรได้อีกแล้วไปครับ15 free spin นะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ครับ แต่มันจะมีกำไรเพิ่มนะ4 บาทครับดอกนี้ อุ้ยเลข10แถว3โอ้โห ตัว K ครับตัว A แถว3ตกลงมา ฮึบสวยฮะตัว A เป็นสัญลักษณ์เป็นขอเป็นตัว J อุ้ยเป็นขนมปังเอ้ยขนมปังตกมาแถวแรกครับเปลี่ยนเป็น Y ครับ ตัว J ไหลแน่นอนนะ เอ้ยมาอก32 บาทนะครับ อุ้ยแค่เพียงอีก16 บาทคูณ6 96 บาท เอ้ยตัว Q อู้300 กว่าบาทแล้วตอนนี้ อู้ big win ครับ202 บาทครับดอกนี้ กำไรฮะ อีก12หมุนนะ ตัวเลข10ครับ57 บาทครับ คูณ9เข้าไปแล้วครับตอนนี้57 บาทครับ กำไรแล้ว กำไรกำไร เอาย้ำไปตรงนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ ไปฮะ ยิ้มแฉ่งครับยิ้มแฉ่ง ดอกนี้44 บาทฮะ อีก4หมุนนะคูณ11เข้าไปแล้วตอนนี้ ตัว J ครับ52 บาทครับ อีก28 บาทครับแกเบียตัวคิวโอ้โหไม่ได้อีกแล้วฮะ <laughs> โบเข้าดอกนี้โอ้ย ไม่มาฮะจบที่555 บาทครับผม กำไรครับ เลิกครับเด่นครับหวังกำไรครับเลิกครับไม่ไปต่อแล้ว สำหรับเพื่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะวิด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ